แต่งหน้าไปงานเลี้ยงปีใหม่คริสต์มาสสังสรรค์กันค่ะ คลิปนี้เหมาะกับมือใหม่หัดแต่งมากๆ ก่อนแต่งหน้าก็อย่าลืมลงบำรุงก่อนนะคะ หน้าจะได้ไม่เป็นคราบระหว่างวันค่ะ วันนี้โซจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ แต่ใช้เป็นแป้งข้าวออร์แกนิก Mood Tint แทนค่ะ โซจะใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ลงเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตา แล้วก็ลงงานผิวด้วยค่ะ จริงๆจะมีแปรงสำหรับลงของเขานะคะ แต่วันนี้เราขอใช้คอลเลกชันใหม่นะคะ เป็นแปรงเกลี่ยรองพื้นค่ะ น่ารักมาก แปรงขนนุ่มมากแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ใครเป็นมือใหม่ที่ลงรองพื้นไม่เป็นโซแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แป้งข้าว Mood Tint เขาสามารถมาบิวเพิ่มแบบนี้ได้ด้วยนะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โซจะใช้แป้งฝุ่นในการเซตใต้ตาเพิ่มค่ะ ต่อมานะคะ โซจะใช้ palette อายแชโดว์อันนี้นะคะ ลงสีน้ำตาลอ่อนๆให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะ ลงใต้ตาล่างด้วยค่ะ โดยใช้สีเดิมเลย แล้วมาต่อกันด้วยสีแดงนะคะ เป็นแดงตุ่นๆนะ ไล่ layer แบบนี้นะคะ ตรงขอบชั้นตาบนและก็ตาล่าง หลังจากนั้นนะคะ โซจะใช้แปรงเปล่าๆมา blend ให้สีอายแชโดว์มันเข้ากันค่ะ แล้วใช้แปรงหัวเล็กๆนะคะ จุ่มสีวิ้งวิ้งนะคะ มาเติมบริเวณหัวตาและใต้ตาให้เป็น dolly eye เบาๆค่ะ ตาคือวิ้งมาก ต่อมานะคะ โซก็จะใช้สีวิ้งศูนย์สามนะคะ จะออกเป็นสีน้ำตาลทอง เป็นประกายนะคะ โซจะมาทาที่เปลือกตาด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วโซก็ใช้แปรง blend สีให้มันละมุนทั่วเปลือกตาแบบนี้เลยค่ะ ข้ามมาที่ขั้นตอนการลงไฮไลท์เลยนะคะ โซไปเขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว ก็ลงตามจุดกระทบแสงได้เลยค่ะ ใครลงไฮไลท์ไม่เป็นหรือเขียนคิ้วไม่เป็นไปดูคลิปย้อนได้เลยนะคะ โซทำคลิปสอนแบบละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ โซจะใช้แป้งสีเข้มที่ซื้อผิดสีมานะคะ มาลงเป็น contour ค่ะ ก็ได้งานผิวละมุนอยู่นะ ทุกคนลองเอาไปใช้ได้นะเทคนิคนี้ และตามด้วย Mood Blush นะคะ โซจะใช้สี Sweet Brown นะคะ มาเติมแก้มให้ดูละมุนนะคะ สีนี้คือแบบละมุนมาก ชอบมากเลย เขาสามารถทาทับเมคอัพได้ด้วยนะ ระหว่างวันก็คือเติมได้ไม่อั้นแบบบุฟเฟ่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โซก็จะใช้ลิปสีนูดของ Revlon นะคะ เบอร์ตามนี้เลยทุกคน แล้วก็ตามด้วยลิปแบนยูนะคะ ก็สีตามนี้นะคะ ทาเป็นแบบ ombre นะคะ ได้สีละมุนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ ให้สะพรึงทั้งตาบนและตาล่างเลยจ้า โซจะใช้ Cosluxe Inliner นะคะ เขียนด้านในขอบตาแบบนี้นะคะ เขียนตาล่างด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โซก็จะใช้อายไลเนอร์ค่ะ สีน้ำตาล มาเขียน wing หางนิดนึงค่ะ ก็จะได้ความละมุนเบอร์นี้ แอบไปดัดผมมานะคะ ใช้ลอนมาม่านะคะ ในการดัดผม ลุควันนี้โซก็จะติดขนตาด้วยนะ แต่เราจะตัดเป็นช่อๆค่ะทุกคน เราจะติดแบบขนตาแบบเกาหลีเกาใจ โซจะแบ่งเป็นช่อด้านหน้า ด้านกลาง แล้วก็ด้านส่วนหางนะคะ มันจะได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ดูเป็นขนตาขาแมงสาบนะคะ แหว่งแหว่งแต่มันก็ดูแบบ เอ้ย ตาหวานอยู่นะ ใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลอมเทาค่ะทุกคนยิ่งละมุนไปใหญ่ finish look เรียบร้อยค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะโซไปหาเสื้อโค้ทนะคะ มาลองใส่ให้มันดูเข้ากับหน้าหนาวเมืองไทยที่มันไม่ค่อยมีอยู่จริงเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะ ดูหวานดูแบบน่ารัก ลองเอาไปแต่งตามดูนะ Happy New Year ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ บ๊ายบาย.